ของโลกนะคะก็ยังคงอยู่ที่ยูเครนกับรัสเซียค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะเหตุการณ์สู้รบระหว่างภาคตะวันออกของยูเครนกับรัสเซียนั้นก็ยังคงดำเนินต่อไปนะคะ แต่ว่าเวลานี้กำลังมีความพยายามค่ะที่จะประสานรอยร้าวนะคะ โดยผู้นำของฝรั่งเศสและเบลเยียมนั้น และเยอรมนีนะคะได้เดินทางไปหารือกับผู้นำของยูเครนค่ะ โดยประธานาธิบดีฟรองซัวส์ โอลลองด์ของฝรั่งเศสและนางแองเกลา แมร์เคิลนายกรัฐมนตรีของเยอรมนีก็ได้ออกมาเรียกร้องนะคะ ให้เปิดการเจรจาการที่กรุงเคียฟค่ะ เพื่อหาทางยุติการยิงกันโดยเร็วที่สุด โดยผู้นำฝรั่งเศสย้ำนะคะว่าเขากับนางแมร์เคิลเนี่ยจะยื่นข้อเสนอสันติภาพฉบับใหม่ โดยให้ตั้งบนพื้นฐานของการเคารพอธิปไตยของยูเครน ซึ่งทุกฝ่ายยอมรับได้ แต่ก็ไม่แน่ใจว่ารัสเซียจะรับได้หรือเปล่านะคะ พร้อมกับเตือนว่ามาตรการทางการทูตนั้น อาจจะใช้ต่อไปอย่างไม่มีกำหนดนั้นไม่ได้อีกแล้ว คือไม่ใช่ว่าเอะอะก็จะใช้แต่มาตรการทางการทูตนะคะ ถ้า หากว่ารัสเซียไม่ยอมฟัง
We talked about the largest threat that Ukraine faces today,
ตามเนี่ยก็อาจจะต้องใช้มาตรการอื่นๆทางด้านนายจอห์น แคร์รี รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐ
and that is Russia's
ก็ยืนยันนะคะว่าสหรัฐนั้น
continued aggression.
สนับสนุนการใช้วิถีทางทางการทูตนะคะ แต่จะไม่ยอมปิดตาข้างเดียว ยอมให้รัสเซียทำลายหรือว่าโจมตียูเครนแต่ฝ่ายเดียวเป็นอันขาดนะคะ ขณะเดียวกันเนี่ยก็มีเสียงจากกองกำลังหรือว่าสมาชิกนะคะประเทศที่เป็นสมาชิกกลุ่มนาโต้นะคะก็มีเสียงที่แตกต่างกันไปค่ะ บางกลุ่มนั้นก็อยากจะส่งเสริมสนับสนุนยูเครนให้สู้กับรัสเซียนะคะด้วยการสนับสนุนด้านอาวุธนะคะแต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าการทำแบบนั้นเนี่ยมันจะยิ่งทำให้รอยแตกร้าวระหว่างรัสเซียกับ กลุ่มชาติสมาชิกอาโต้นั้นยิ่งร้าวฉานมากยิ่งขึ้นค่ะก็ต้องติดตาม